ไม่ใช่ทุกคนเหมาะทำ CEO Branding อันนี้เอาแรงๆเลย และฟังให้ดี เรียนเนี่ยให้รู้ไม่จำเป็นต้องเป็นคนลงมือทำก็ได้ ปรากฏว่าพอใช้ไปดูจริงๆ ก็คือเขาใช้เวลาในหนึ่งวันนะแค่ สอง ชั่วโมงเองเพื่อทำคอนเทนต์ตัวเดียว มันไม่แฟร์กับเธอ คนจะเป็น content creator ติดตัวคุณอะต้องเป็นคนที่คุณกล้านั่งกินข้าวกับเขาทำไมตัวนี้วิวมากสุดทำไมตัวนี้วิวน้อยสุด พยายามหาสาเหตุ พยายามเหมือนกับคิดวิเคราะห์แยกแยะ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบคอนเทนต์เรื่องการตลาด branding ธุรกิจ ไอ ที gadget ที่เล่าสนุกลุกนั่งสบายไม่น่าเบื่อไม่ต้องฟังแบบเร่ง speed ฝากติดตามช่องการตลาดการเตลิดไว้ด้วยนะคะ แอมอยากได้หนึ่งแสน sub บ้าง อยากได้โล่กับเขาบ้างค่ะ เห็นคนอื่นเขามีอยากมีบ้างค่ะ สวัสดีนะคะพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะคะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะ มาด้วยเรื่องของ แปด step ในการทำ CEO Branding Personal Branding ดิฉัน lay ออกมาเป็น step เนี่ยแปด step แปด ขั้นตอนเลย ใครที่เป็นเจ้าของกิจการกำลังคันอยากจะทำ CEO Branding ใครที่กำลังเป็นว่าที่เจ้าของกิจการ อยากจะปั้น CEO Branding ไว้ก่อน คลิปนี้คือจบคือรู้เรื่องเป็น แปด ขั้นตอนแบบสับแบบใหม่ก็คือครบถ้วนกระบวนความเลย เลิศไหมล่ะ เลิศไหมล่ะ ถ้ารู้ว่าเลิศรู้สึกว่าตายแล้วอย่าคุณแอมเขาคือตั้งใจทำคอนเทนต์มาก วอนแม่แม่ทุกคนวอนนะคะวอนเลย ช่วยกด subscribe like share หรือช่วยก๊อปคลิปเนี้ยส่งไปให้เพื่อนหน่อย เพื่อนที่กำลังทำ C E O Branding ที่แบบว่าแกแกแกทำ C E O Branding หน่อยทำ C E O Branding หน่อยนะก๊อปก๊อปส่งไปให้นางหน่อยนะอันนี้จะแบบช่วยดิฉันได้มากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวจัดเต็มให้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วทุกคนไปหาขนมที่นอนหมอนมุ้งทุกอย่างนะคะ หรือใครฟังดิฉันตอนอาบน้ำอยู่คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ หรือใครที่กำลังกินข้าวไปด้วยฟังดิฉันบอกไปด้วยบอกหน่อย หรือใครก็ตามที่ทำอะไรไปด้วยตอนที่ฟังดิฉันนะคะคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยอ่ะแม่แม่ขั้นตอนแรกก่อนเลยนะสำรวจตัวเองก่อน อันนี้มันดูเลิศนิดนึงสำรวจตัวเองหมายความว่าไง ไม่ใช่ทุกคนเหมาะทำ C E O Branding อันนี้เอาแรงๆเลย ไม่ใช่ทุกคนที่เหมาะทำบางคนก็คือพูดตรงๆนะฮะทรงมันบ่ได้กล้องไม่รักไปออกกล้องแล้วมันแบบมันไม่ได้อะคืออาจจะเหมาะที่เป็นเจ้าของกิจการขายของอะแต่ไม่เหมาะเป็น C E O Branding อะแบบคนที่ไปออกกล้องแล้วแบบมีเสียงที่เหมือนจะร้องไห้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนึกออกปะคือแบบคือมันอาจจะไม่เหมาะจริงๆอะเออซึ่งถ้ามันไม่เหมาะจริงๆในทางนี้คุณอาจจะเอาตัวเองอะไปทำอย่างอื่น เพราะมันมีหลายแบรนด์มากนะคะที่ยอดขายเป็นร้อยล้านอะแต่เจ้าของอะก็ไม่ได้ออกกล้องคุณคุณเข้าใจไหมคือสิ่งนี้มันสำคัญที่ต้องทำแหละแต่ว่าสำรวจตัวเองก่อนว่าเฮ้ยคุณเหมาะจริงไหมทรงหน้าตาเราได้ปะวะความรู้ความคิดเราได้หรือเปล่า การออกกล้องเราอะได้ไหมการพูดการจาทุกอย่างเรามันได้หรือเปล่า ต้องสำรวจตัวเองแบบแบบเต็มที่นะฮะแล้วเคล็ดลับของแอมก็คือให้สำรวจตัวเองจากแบบเพื่อนๆหรืออาจจะเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญนะฮะถามเขาว่าเอ้ยมึงว่ากูแบบออกกล้องกูรอดปะวะมึงว่ากูทำแบบนี้ได้ไหมว่ากูทำแบบนี้ได้ปะคือสำรวจตัวเองจากคนรอบข้าง ให้คนรอบข้างเป็นกระจกที่แบบสะท้อนเราว่าเราจะรอดไหมจะไปได้ไหมจะรอดหรือเปล่านะฮะคือต้องสำรวจตัวเองก่อนอย่างแอมเจอลูกศิษย์แอมบางคนนะคือพอสำรวจตัวเองเสร็จปุ๊บอะแอมก็พาเขาสำรวจนะแอมก็มีเวิร์กช็อปพาเขาทำเขาก็รู้เลยว่าเออครูแอมหนูอะเหมาะเป็น ดีไซเนอร์คือเขาเป็นคนขายเออเสื้อผ้าอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเออจริงๆครูแอมแบบว่าเขาเหมาะเป็นดีไซเนอร์ออกแบบเสื้อผ้ามากกว่าเพราะพอออกกล้องเสร็จปุ๊บมันมันบอกได้เลยอ่ะมันแบบไม่ work นะก็อาจจะต้องสำรวจตัวเองก่อนเป็นอย่างแรกเลยค่ะเมื่อสำรวจตัวเองเสร็จคุณจะรู้ว่าคุณต้องใช้โซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มไหนในการทำ C E O Branding อันเนี้ยก็เป็นข้อต่อมานั่นก็คือให้คุณเลือกโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มที่คุณคิดว่าอันเนี้ยเหมาะกับฉันอันเนี้ยได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ได้อันนี้ไม่ได้ไปเลือกเลยค่ะคุณแม่ว่าโซเชียลไหนเนี่ยมันเหมาะกับเราอย่างของแอมเนี่ยแรกสุดเลยนะตอนที่แอมทำ C E O Branding นะฉันเลือกบ้าน for boy Facebook ก่อนทุกคนแล้วก็เขียนก่อนเขียนอยู่สามปีมีคนแชร์มากสุดพันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ได้สักทีแต่พอฉันมาทำ TikTok ปุ๊บโอ้โหคนชอบเพราะอะไรมันเรามันพูดไปเรื่อยอยู่แล้วแล้วพอมาทำ YouTube นะคนชอบมากกว่าเดิมอยู่เพราะว่าแล้วบทนางสาวพูดไปเรื่อยเมาส์มอยขอกลับไปแข่งคนฟังฉันตอนอาบน้ำตอนกินข้าว joy ๆมันเป็นแบบนี้ก็เลือกโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มที่เหมาะกับคุณนะครับเป็นขั้นตอนต่อมาเลยจ้ะข้อต่อมาเมื่อเธอเลือกได้แล้วว่าอ่ะโซเชียลนี้เหมาะกับเธออ่ะเธอเลือกแล้วว่าอ่ะเธอจะไป TikTok เธอจะไป YouTube เธอเลือกแล้วให้เธอไปหาสองอย่างคือไอดอลและคู่แข่งฉันขอสองอย่างนี้นะไปดูไอดอลเธอสมมุติว่าไอดอลของเธอเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่คนในอุตสาหกรรมเดียวกันอย่างแอมเนี่ยแอมมีไอดอลเป็นคุณอูนเลมอนเกนอย่างเงี้ยแอมก็จะไปดูคุณอูนว่าคุณอูนเขาทำคอนเทนต์ยังไงเขาไลฟ์สดยังไงเขาเล่าเรื่องยังไงเขาทำยังไงมันถึงมีคนดูเขาเยอะ ฉันก็ไปดูเลยดูสอดสองเยอูนทำแบบเขาเล่าอย่างนี้เขาพูดอย่างนี้เมื่อดูเยอูนเสร็จปุ๊บฉันก็เรียนรู้จากเขาแล้วก็ค่อยๆมาเขียนว่าข้อดีของคุณอูนคืออะไรข้อเสียคืออะไรข้อไหนที่เราเอามาประยุกต์ใช้กับเราได้อย่างเงี้ยหาไอดอลให้ได้นะคะสักสามคนเมื่อมีไอดอลสักสามคนเสร็จปุ๊บให้ไปหาคู่แข่ง competitor ของคุณคู่แข่งมันจะเป็นทางตรงทางอ้อมก็ได้อย่างแอมแอมก็ต้องไปดูคู่แข่งแอมนะว่าคู่แข่งฉันเนี่ยคนตามเท่าไหร่ทำคอนเทนต์ยังไงเล่าเรื่องแบบไหนฉันก็ต้องไปดูเหมือนกันคู่แข่งสามไอดอลสามไปดูศึกษาใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะฮะดูทุกวันตามดูทุกวันไปดูไลฟ์สดดูคอนเทนต์ดูครบทุกโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มไปดูว่าเขาเล่าอะไรสินค้าเป็นยังไงขายดีไหมกำไรเป็นยังไงดูให้ละเอียดดูให้ลึกเมื่อคุณดูศึกษาเสร็จปุ๊บคุณจะแบบฉันเข้าใจแล้วแล้วก็พร้อมลงมือทำเออเป็น feel แบบนี้เลยจ้ะข้อต่อมาแล้วถ้าเธอเลือกโซเชียลที่เธอทำนะเป็นโซเชียลที่ต้องเป็นวิดีโอนะก็อยากจะให้เธอนะไปฝึกด้วยเรียนด้วยในการออกกล้องในการตัดต่อถ่ายทำฝึกออกหน้ากล้องมีคนสอนเยอะมากนะคะสอนบุคลิกภาพในการออกหน้ากล้องอะไรเงี้ยซึ่งแอมเป็นคนบุคลิกภาพในการออกหน้ากล้องไม่ดีนะถ้าคุณสังเกตคลิปแอมทุกตัวเนี่ยแอมจะไม่มองหน้ากล้องเลยแอมจะแบบกูมองไปแล้วกูไปอะไรเงี้ยฉันไปเรื่อยอ่ะอย่างเงี้ยฉันเป็นคนบุคลิกไม่ดีแต่ว่ามันเป็นสไตล์ของฉันแต่เธอไปเรียนดูก็ได้ว่าเขาทำยังไงเขามองหน้ากล้องยังไงเขาคุยกันแบบไหนไปเรียนดูไปเรียนดูซิว่าตัดต่อคลิปอ่ะตัดยังไงถ่ายรูปให้สวยถ่ายยังไงถ่ายทำตัดต่อเรียนให้มันครบองค์ประกอบในการทำ production และฟังให้ดีเรียนเนี่ยให้รู้ไม่จำเป็นต้องเป็นคนลงมือทำก็ได้แต่ต้องรู้ให้ลึกให้ละเอียดเพื่อที่ว่าตอนเธอจ้างลูกน้องมาถ่ายคอนเทนต์ให้เธอเธอจะได้รู้ได้ว่าอ๋อวันหนึ่งทำได้กี่ตัวอ่ะฉันพูดเลยนะเธอจ้างคนมาเป็น creator ติดตัวเธอนะวันหนึ่งอ่ะควรทำได้แบบ สองถึงห้า คอนเทนต์อ่ะแต่เธอเชื่อไหม ฉันไปแบบทำงานให้บริษัทหนึ่งมาเขาจ้าง content creator อย่างเก่งเลยนะทำได้แค่วันละตัว แล้วบอกด้วยซ้ำว่าวันละตัวไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยคือพอเธอไม่รู้เสร็จเธอก็อ๋อเขาคงงานคงยากแหละปรากฏว่าพอฉันไปดูจริงๆก็คือเขาใช้เวลาในหนึ่งวันนะแค่สองชั่วโมงเองเพื่อทำคอนเทนต์ตัวเดียวมันไม่แฟร์กับเธออันนี้ไม่ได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 ้เลยนะคะเธอต้องแบบเรียนรู้ให้เป๊ะให้ปังซึ่งมันจะโยงมาที่ข้อต่อมานั่นก็คือหาทีมงานที่เหมาะกับคุณฉันไม่ได้บอกว่าให้หาทีมงานที่เก่งที่สุดนะจ๊ะหาทีมงานที่เหมาะกับคุณทีมงานที่คิดคอนเทนต์ดีๆได้ที่แบบแอมแอมนิยามแบบนี้นะคนจะเป็น content creator ติดตัวคุณอะต้องเป็นคนที่คุณกล้านั่งกินข้าวกับเขาเธอเคยเป็น feel แบบนี้ไหมว่ามีพนักงานที่เธอไม่ไม่กล้านั่งกินข้าวกับกับมันอะหรือแบบกลัวมากเลยว่าจะได้ขึ้นลิฟต์กับพนักงานคนนี้อันนี้ไม่เอาแต่เธอต้องได้พนักงานติดตัวนะที่เป็นทีม content creator ที่แบบคิดดีเรื่องดีตัดดีแบบมี ดี เอ็น เอ เดียวกันแบบไปในทิศทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้ทีมงานคนนี้มาคอยตัดต่อมาคอยถ่ายทำมาคอยคิดเรื่องให้ให้เป็น feel แบบนี้บางคนโชคดีหน่อยตำแหน่งเดียวคิดถ่ายตัดหาได้บางคนโชคร้ายหน่อยต้องคิดคอนเทนต์คนนึงตัดคนนึงถ่ายคนนึงอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่คุณนะฮะก็ต้องไปลองพยายามหาดูว่าคุณจะได้พนักงานคนนี้หรือเปล่านะจ๊ะข้อต่อมาคือเมื่อได้ทีมงานเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะให้คุณทำไปเรื่อยๆแล้ววัดผลทำหนึ่งสัปดาห์เนี่ยวัดผลว่าลงคอนเทนต์ไปทั้งหมดสิบตัวในสัปดาห์นี้ทำไมตัวนี้วิวมากสุดทำไมตัวนี้วิวน้อยสุดพยายามหาสาเหตุพยายามเหมือนกับคิดวิเคราะห์แยกแยะทำไปอีกทำไปปุ๊บวัดผลครบหนึ่งเดือนวัดผลใหม่เดือนที่สองวัดผลอีกเดือนที่สามวัดผลอีกเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคือต้องตั้งเอให้เก่งอ่ะเอ๊ะทำไมคอนเทนต์เป็นแบบนี้เอ๊ะทำไมยอดวิวเป็นแบบนี้เอ๊ะทำไมคลิปนั้นถึงเป็นอย่างนี้คลิปนี้ถึงเป็นอย่างนั้นเอ๊ะทำไมโพสต์นั้นถึงเป็นแบบนี้โพสต์นี้คือตั้งเอให้เก่งทำวัดผลทำวัดผลคนที่ทำสำเร็จนะคะคือคนที่เขาทำเสร็จปุ๊บเขาจะมาเหมือนกับมาวัดผลนะมาดูว่าอ๋ออันนี้มันยังไม่ดีอันนี้มันดีอย่างนี้อันนี้มันไม่ได้นี่มันคือมีการคุยกับตัวเองมีการคุยเพื่อวัดผลงานของคุณนะแต่คนที่ทำแล้วโป๊ะนะก็คือทำแล้วก็เหมือนลงไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรดีไม่ดีคอนเทนต์ประเภทไหนวิวมากสุดนะสุดคือไม่รู้สถิติไม่รู้ stat อย่างเงี้ยอันนี้ก็คือไม่ work นะคะทำไปก่อนแม่แล้วก็แม่ก็วัดผลแนะนำนะทำไปสักประมาณสามเดือนอะแล้วคุณจะเริ่มเห็นอะไรบางอย่างแล้วว่าอ๋ออันนี้ไม่ใช่คุณอันเนี้ยคุณเริ่มทำได้ดีอะไรแบบนี้ก็จะเห็นภาพมากขึ้นนะจ๊ะข้อสุดท้ายค่ะถ้าวัดผลสามเดือนเสร็จปุ๊บทำไปยังไม่เห็นอะไรนะคะให้หาผู้เชี่ยวชาญมาช่วยค่ะคือเคสเนี้ยเราคุยกับคนเป็น CEO เนาะเป็น CEO Branding เนี่ยเป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการอ่ะคือต้นทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอคือเวลานะเธอเสียเวลาไปเรื่องการลองผิดลองถูกอะบางทีมันเหมือนแบบเสียไปปีนึงยังไม่ได้อะไรเงี้ยเธอไปหาผู้เชี่ยวชาญมาจะหาแอมก็ได้หาใครก็ได้คือมีผู้เชี่ยวชาญเยอะมีคนทำ consult เป็นที่ปรึกษาอะไรเงี้ยมีเพียบให้เธอไปหาคนเหล่านั้นแล้วก็อ่ะคุณพี่ทำไมมันไม่ได้มันมันพลาดตรงไหนอะไรเงี้ยคือไปให้ผู้เชี่ยวชาญเขาช่วยซะเหมือนเดียวจบถ้าสมมติทำเองไม่รอดก็ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นเลยจ้ะอันนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันหรือถ้าทำไปถึงจุดเสร็จปุ๊บไม่ได้อาจจะไปโรงเรียนเพิ่มไปหาเรียนซิว่ามีคลาสแบบสอนทำ C E O Branding ตรงไหนไหมอะไรเงี้ยก็ไปหาเรียนได้และฉันจะเข้าช่วงขายของจ้ะก็คือมีคลาสด้วยมีบริการด้วยนะคะแอมมีคลาสที่เพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดเลย ชื่อว่า CEO Branding Camp ค่ะคลาสนี้นะคะเรียนทั้งหมดสามวันคุณแม่เรียนจนตาแตกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบแปด กุมภาสามวันนะคะ เป็นวันที่เราเรียนตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็นเลยโอ้ยเรียนเยอะมาก วันที่หนึ่งนะ ครั้งแรกนะ สอนก่อนเลยว่าควรจะค้นหาตัวตนของคุณเจอได้ยังไง ตัวตนแบบไหนที่ควรจะเอามาเล่า บริษัทคุณมีข้อดีข้อเสียยังไง แล้วคุณจะเอาสิ่งที่คุณชอบในชีวิตประจำวันของคุณ ในไลฟ์สไตล์ของคุณไปบวกกับงานในบริษัทของคุณ แล้วกลายเป็นคอนเทนต์ได้ยังไงอย่างเงี้ย โห คือยากมาก แอมก็จะมีการสอนทฤษฎีนะฮะ มีการสอนให้คุณเห็นกรณีศึกษาว่าคนเนี้ยที่เขาทำนะเขาทำยังไงถึงทำสำเร็จ คนเนี้ยเขาทำยังไงถึงทำสำเร็จ คือจะมีการแกะสูตร crack โอ้ปวดหัว คือเยอะอะค่ะ พอครั้งแรกผ่านไปนะ ครั้งที่สองนะฮะ ครั้งที่สองเนี่ยพิเศษหน่อย สามารถพาผู้ติดตาม เพื่อน แฟน ผัว ลูกน้อง รุ่นน้อง เลขา มาเรียนด้วยได้ เพราะจะเป็นครั้งที่สอนตัดต่อถ่ายทำคิดคอนเทนต์ สอนคิดคอนเทนต์คิดยังไง สอนว่าตัดคอนเทนต์ให้เลิศตัดยังไง สอนถือกล้องถ่ายทำให้คุณทำคอนเทนต์แบบตลอดทั้งวันน่ะ คือฉันจะพาเธอทำเลยว่าแบบตื่นเช้ามาก็เริ่มมีคอนเทนต์เลย กินข้าวก็มีคอนเทนต์ ไปออฟฟิศก็มีคอนเทนต์เนี่ย ก็จะสอนแบบลง detail ให้คุณเห็นเลยว่า เช้ามาทำแบบนี้ บ่ายมาทำแบบนี้ เย็นมาทำแบบนี้เงี้ยม้วนเดียวจบ แล้วพาคนติดตามมาได้ด้วย เพราะอย่างบางทีบางคนนะ ให้แฟนเป็นคนช่วยทำ บางคนให้แม่ช่วยทำ บางคนให้เลขาช่วยทำ ก็เลยให้พามาได้จากอีกคนนึง เลิศไหมเนี่ยฉันเจอ pain point นะฉันก็เอา pain point มาตอบโจทย์พวกเธอจ้ะ แล้วครั้งสุดท้ายนะครับจะเป็นการตรวจการบ้าน เอาการบ้านมาคุยกันนะฮะ มีการถ่ายทำคอนเทนต์ให้คุณดูด้วยค่ะ ในครั้งนี้นะคะแอมก็จะมีการถ่ายคอนเทนต์ให้คุณอ่ะคุณก็จะมีคอนเทนต์ติดมือกลับบ้านไปนะหนึ่งคนนะต้องมีสามตัวที่จะมีคอนเทนต์ดีๆเลิศๆอ่ะ เลิศปะล่ะหนึ่งคนมีสามตัวปังจะตายคือม้วนเดียวจบจริงๆนะฮะแล้วต้องเรียนตั้งสามครั้งเพราะว่าแอมพิสูจน์มาแล้วเนี่ยครั้งเดียวมันไม่ได้ครั้งเดียวเอาตัดต่อยังไม่ได้เลยเอาครั้งเดียวได้แต่ได้แต่ทฤษฎีอย่างเงี้ยไม่ work แต่สามครั้งเนี่ยคือกำลังดีแล้วก็กำลังจบเลยครับมันเลยเป็นที่มาของคลาสที่ชื่อว่า CEO Branding Camp มันอยู่กันเป็นแคมป์ไงเธอมันเรียนหลายครั้งอย่างเงี้ยนะคะเรียนที่ไหนเรียนที่ออฟฟิศแอมนะคะอยู่ย่านที่ชื่อว่าบล็อกยี่สิบแปดเนาะแถวๆสามย่านห่างจากจุฬาเนี่ยแค่ร้อยเมตรนะฮะห่างจากสยามพารากอนเนี่ยแค่กิโลเดียวเองก็เป็นย่านที่แบบที่จอดรถเยอะมากนะฮะแล้วก็ใกล้ เอ็ม อาร์ ที ใครนั่ง เอ็ม อาร์ ที มาก็ได้มาจากต่างจังหวัดก็มาได้นะคะแอมแนะนำโรงแรมที่ให้พักได้เหมือนกันออฟฟิศโอโถนะคะคือเรียนสนุกรู้นั่งสบายเลยนะคะแบบออฟฟิศแอมบรรยากาศการเรียนคือเลิศจริงจริงๆนะคะแล้วก็เดินทางไม่ยากทุกคนคือแบบ happy ราคาของเรานะคะอย่าเพิ่งตกใจนะคะ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทซึ่งตรงเนี้ยผ่อนได้แล้วก็จ่ายผ่านบัตรเครดิตก็ได้แล้วก็ออกแบบกับภาษีได้ด้วยนะคะคือครบเลยทำไมราคามันต้องแพงเธอมาเรียนสามครั้งนะแล้วสามครั้งเนี้ยมันเป็นครั้งที่แอมมันไม่ได้มาสอนคนเดียวมันไม่ใช่นะแอมใช้ทีมงานนะคะรวมๆแล้วประมาณสักสิบคนได้มีทีมงานที่เป็นทีม content creator ที่ต้องมาคอยตัดต่อถ่ายทำคอนเทนต์ให้คุณสอนคุณตัดสอนคุณถ่ายอีกมีทีมงานที่เป็นคนสอนเนี่ยแอมไม่ได้สอนคนเดียวนะคะมีสอนอีกสองคนค่ะมีน้องแฮมแบรนด์สตอมนะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการปั้น CEO Branding เนี่ยแล้วก็ปั้น branding ออกมาด้วยมีคุณกระหล่ำนะคะจากพี่หล่ำทำไงอย่างเงี้ยก็มาสอนอีกว่าตัดต่อถ่ายทำที่ดีเป็นยังไงดิฉันไม่ได้มาคนเดียวค่ะดิฉันมีทีมมีแก๊งอเวนเจอร์ของดิฉันเนี่ยมาด้วยมาช่วยกันนะคะ groom คุณ ให้ทำ CEO Branding แบบปังแบบสับแบบใหม่ได้แบบเลิศแล้วคุณอาจจะคิดว่าโอ๊ยรับเยอะหรือเปล่าไม่ทั่วถึงหรือเปล่า รับได้ไม่เกิน ยี่สิบ คนได้แค่นั้นแหละจริง ๆ รับได้ไม่เกิน ยี่สิบ คนแล้วเรามาเรียนให้สับแบบไม่หลับในกันนะฮะถ้าคุณรู้สึกว่า CEO Branding เป็นสิ่งที่สำคัญในยุคนี้ รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่คุณอยากจะทำรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่คุณอยากจะลงมือนะแนะนำเลยว่าคลาสเนี่ยคือตอบโจทย์มันเป็นการลงทุนที่แบบครั้งเดียวคุณจะเข้าใจทั้งหมด แล้วเข้าใจอย่างเดียวไม่พอมันได้ลงมือทำด้วยเพราะมันเป็นเรียนทฤษฎีอะแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เองแล้วก็ปฏิบัติอีก หกสิบอ่ะคุณจะเข้าใจเรียนรู้แบบลึกซึ้งแล้วก็ประสบความสำเร็จได้แบบไม่ยากเลย แนะนำนะคะ แล้วเจอกันนะคะสำหรับคลาส Ceo Branding Camp เนี่ยคือมันปังมากๆจริงๆนะคะขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ฟังมาถึงจุดนี้นะคะ มาลงเรียนกันถ้าใครสะดวกก็มาเรียนได้ สอบถามแอดมินแอมนะคะที่นี่เลยเดี๋ยวแอมเอาไลน์ขึ้นให้ดูนะคะ หรือว่าจะไปที่นี่ก็ได้นะคะที่เว็บไซต์นะคะซึ่งในเว็บไซต์นั้นจะมีข้อมูลละเอียดนะคะบอกไว้นะคะในเว็บไซต์นั้นก็กดไปที่ลิงก์ใน description นะคะก็จะมีเว็บไซต์ตรงนี้บอกไว้ด้วยเห็นไหมครบเลยนะคะที่ฉันทำทุกอย่างมาเพื่อคุณอยู่แล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่สำหรับคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่ฟังมาถึงจุดนี้ฝาก subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าในคลิปนี้สวัสดีจ้า